สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Sonny นะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่น Sonny นะครับ โดยที่ค่าความชำนาญและ stamina ของ Sonny เนี่ยเต็ม ห้าสิบ หน่วยนะครับ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้จะมี perk อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Highly Skill เนาะ ความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าความชำนาญให้กับ Sonny เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยนะครับ และ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Run Track นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม stamina ของ Sonny เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยนะครับก็คือค่าสีเขียวนั่นแหละครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Extra Drift นะครับความสามารถของมันนะครับหลังจากที่ Sonny ใช้ยาเนี่ย Sonny จะได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นนะครับสามหน่วยเนาะเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับส่วนความสามารถของ Sonny นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown การใช้ skill ของ Sonny นะครับลดลง หนึ่ง วินาทีเนาะและเลเวลที่สองนะครับผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มระยะการตรวจจับเสียงของ Sonny นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะและเลเวลที่สามเลเวลสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อ Sonny ใช้ skill เนี่ย Sonny จะสามารถแยกเสียงได้นะครับว่าเสียงที่อยู่ใกล้เนี่ยเป็นเสียง sur หรือว่าเป็นเสียง killer เนาะโดยจะแยกโดยการที่ถ้าเป็นเสียง killer เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับแต่ถ้าเป็นเสียง sur เนี่ยจะเป็นสีฟ้าเนาะหาก Sonny ไม่ได้อัพเลเวลสามมาตรงกลางนะครับ Sonny จะไม่สามารถแยกเสียงได้นะครับว่าเสียงตรงนั้นเป็นเสียง Survivor หรือว่าเสียง Family นะครับและคุณสมบัติด้านล่างเนี่ยผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลือดเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกเจ็ดนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง หน่วยนะครับและ stamina นะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวกแปดนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือค่าความชำนาญเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบแปดนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยเนาะโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Sonny ที่อัพค่าความชำนาญและ stamina ห้าสิบ หน่วยมันจะเก่งขนาดไหน เกมแรกครับกับ Sonny ในด่าน The Mill นะครับหรือว่าด่านโรงสีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ใหญ่มากๆนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่า เฮ้ย Leland โอ้ตรงนี้ไม่มี pick lock ด้วย เหมือน Leatherface จะอยู่ตรงนี้ sorry นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำเสียงดังนะ <laughs> ผมไม่ได้จะตั้งตั้งใจทำจะทำเสียงดังนะครับเพื่อนๆมันดังเอง มาแล้ว อุ้ยโดนตีหนึ่งที กระโดดไปก่อน โหโดนตีแค่ทีเดียวเกือบตายเลยอะ Sonny บางจัดสำหรับเกมนี้นะครับฝั่ง killer ก็จะมี Leatherface Sissy แล้วก็ Johnny นะครับ ไม่มี Cook นะครับแล้วก็ ไม่มี Hitchhiker ด้วยก็อาจจะดีนะ ไม่มีตัว trap เลยครับ แต่มี Johnny นี่ก็ เราน่าจะโดนแค่สองฮิตน่าจะตายหรือเปล่านะ เออ Leatherface อยู่แถวนี้เหรอ เอ้าเวอร์จิเนียเปิดทำไม ข้างบนไปไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปเอง ถ้าไปไม่ได้ จะบอกว่า Leatherface อยู่ข้างบนเหรอ หรือว่าอยู่ข้างล่างวะ เสียงเหมือนอยู่ข้างบนเลย อุ๊ย ตรงนี้มี Johnny อยู่ คุณปู่นั่งตรงกลางครับ เหมือน generator ไม่มีคนอยู่เลยนะ งั้นเราเข้า gen แล้วกัน เปิดประตู generator ครับ เราเปิดเร็วมาก โอเค เปิดแล้วหนึ่งประตู เดี๋ยวผมไปเปิดประตูข้างในก่อนครับ แล้วค่อยมาเตะ gen นะ เราต้องเปิดประตูนี้ก่อน เผื่อมีคนมาไง ครั้งต่อไปเราจะได้มาเตะแค่ gen ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีใครรู้หรือเปล่า ว่าเรามา generator แล้ว เขาน่าจะอยู่แบตเตอรี่นะ เมื่อกี้เห็น เหมือนยืนอยู่แบตเตอรี่กันครับ น่าจะรอดมั้งเนี่ย เตะ generator ครับ ไม่มีใครมาหาผมเลย ผมเตะจนเสร็จแล้วเนี่ย อุ้ยซิซี่มันใส่ผิดไปด้วย เมาครับเมา ไม่มีใครมาจริงเหรอ เขาอยู่ไหนกันเนี่ย ตรงนี้ไม่มีกระดูกให้แคะเลย อะไรวะเนี่ย เกมนี้ง่ายเกิน ข้างล่างเจอแค่ Leatherface เมื่อกี้เหมือน Johnny เขาก็ยืนนิ่งนะ ไม่มีใครมาจริงเหรอ ไม่มีใครมา เฮ้ย เหมือนจะมีคนมา ใครมาเอ่ย น้องซีซี่ น้องซีซี่มาทำอะไรครับ ตัน ตัน เอ้าไม่ให้ตันเหรอ ขอตันหน่อยได้ไหม โอเค จะตายละ ไปก็ได้ เกมที่สองครับ กับ Sonny ในด่าน The Mill ครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี Leatherface ซิซี่ แล้วก็คุกนะครับ อุ้ย เหมือนเพื่อนจะตาย โหตายเร็วเกิน เหมือนจะเป็น Julie ครับที่ตาย เกมเพิ่งจะเปิดมา Julie ก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมรีบเปิดประตูแล้วรีบขึ้นเลยดีกว่า อยู่ข้างล่างไม่น่าจะปลอดภัยละ ขอเอา pick lock ตรงนี้หน่อย ขึ้นไปข้างบนครับ ผมว่าคุกเขาน่าจะใช้กุญแจที่ generator แน่เลย เดี๋ยวต้องไปเช็คครับ โอ้โห ตรงนี้อยู่กันเต็ม เหมือน Connie จะตายปะ เมื่อกี้ จริงด้วย ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเกมนี้อ๋อเข้าแบตเตอรี่หน่อยครับอย่าเพิ่งมานะ โอ้โหตรงนี้มีกุญแจด้วย เปิดหน่อยละกันโอ้ แล้วคุกเอา perk เปิดยาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยครับ ถึงเราจะอัพความชำนาญมา ห้าสิบ นะครับแต่ก็ยังช้าอยู่ดีนะถ้าเจอ perk นี้เข้าไป ยังไงก็ช้าโอเคเปิดได้หนึ่งอันครับเหลืออีกหนึ่งอัน แต่อันนี้ไม่ยากมากครับหวังว่าเขาจะไม่ล็อกข้างในอีกนะ ถ้าล็อกข้างในอีกผมยอมครับ อย่าเพิ่งมีใครมานะ อืมแบตอยู่ตรงนี้ครับ เอ้า แล้วเพื่อนก็อยู่ข้างในด้วย อะไรวะเนี่ย เจอ Ana ครับอยู่ข้างใน Ana เปิดเสร็จแล้วด้วย แล้วก็ปิดแบตให้ผมแล้วด้วย โอ้ทีมดีจัด ซีซี่ ขอตันหน้าหน่อยหนึ่งที อืม ขอตันหน้าคุกด้วยอีกหนึ่งที โอ้เอคุกมาตันเราแทน อะไรวะเนี่ย Ana ตันคุก มั่วไปหมด เกมที่สามครับ กับ Sonny ในด่านแนนซี่เฮาส์ครับเพื่อนอย่าเพิ่งทำเสียงดังนะขอร้องเลย ใจเย็นๆนะครับขอเปิดประตูก่อน ตรงนี้มี pick lock หรือเปล่าครับโอ้โห บอกว่าอย่าเพิ่งทำเสียงดัง คือเพื่อนก็ทำเสียงดังอีกแล้วคุณปู่ตื่นครับยังไม่ได้เปิดประตูเลยโอ้แล้วข้างล่างมี Leatherface ด้วยเนี่ย ผมโดน Leatherface ทุ่มคือผมตายอ่ะ มันจะมาปะไม่รู้แหละขอเปิดประตูก่อนแล้วกัน ขอเปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งมานะ คือโดนทุบหนึ่งทีคือตายแน่ๆครับ ตอนนี้ บางมากๆเหมือนจะมาละข้างหลัง เฮ้ย อย่าเพิ่งนะครับ ไปทำอะไร เปิดตู้ทำไม Leatherface โอเคไปก่อน โอ๊ย เอ้ามันยังไม่ไป มันโกหก ตันหนึ่งที มุดไปก่อนครับ โหโดนตีสองทีแล้วเนี่ยเกือบตายครับ โดนตีแค่สองที เกือบไปไม่รอด เขาอยู่ไหนครับ อุ้ยอย่าบอกว่าลงมาสองคนแล้วเหรอ เหมือน killer จะลงมาสองคนครับ สำหรับเกมนี้นะครับฝั่ง killer ก็จะมี Hitchhiker ซิซี่แล้วก็ Leatherface นะครับ เหมือนเมื่อกี้ Hitchhiker ลงมาปะหรือซิซี่ครับไม่แน่ใจ อืมเหมือนซิซี่จะอยู่ข้างบนนะ อุ้ยตรงนี้คุณปู่นั่งครับ เดี๋ยวผมไปฝั่งแบตเตอรี่แล้วกัน เพราะฝั่งนี้เหมือนเพื่อนจะอยู่ละ เราต้องแยกกันอยู่ครับ มุดไปก่อน อุ้ย ภาพ bug ตั้งแต่ทีมงานแก้ bug มาคือด่านแนนซี่เฮาก็ดูมีอะไรขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มีเสียงฟ้าร้อง ตอนคืนนี่คือบรรยากาศโคตรดี สำหรับด่านแนนซี่เฮาตอนกลางคืน ผมเปิดประตูก่อนไง มีแถบหรือเปล่า ไม่มีครับ น่าจะรอดมั้งเนี่ย เหมือน Leatherface จะอยู่ข้างล่างกับ Hitchhiker หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เหมือน Hitchhiker ก็ลงไปข้างล่างเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขอเปิดประตูก่อนไปปิดแบตแล้วกัน เราปิดเร็วอยู่แล้ว ขอเปิดประตูก่อน น่าจะยังไม่มีใครรู้ด้วยนะ ว่าเรามาแบตเตอรี่ โอเค เปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปปิดแบตเตอรี่ ผมคิดว่า Hitchhiker น่าจะวาง trap ปะอุ้ยไม่วางครับ เอาแล้วเพื่อนรอดหมดแล้ว อะไรวะน่ะ ออกประตูไหน หน้าบ้านเหรอ ไม่รู้แหละ ผมก็รอดเหมือนกัน ไปแล้วจ้า โอ้โห เขาอยู่ไกลกันมากเลยอะ killer อยู่หน้าบ้านสองคน Leatherface อยู่ข้างล่างครับ ไปแล้วจ้า
I saw something sitting on your bed.